ตอนอยู่หรือว่าตอนเสียชีวิตไปแล้ว ฮิปโปเนี่ยเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโมเลย
ค่ะ
เธอออกมาบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอสื่อได้ถึงเพื่อนรักของเธอมาบอกว่าเก็บของ3สิ่งเธอรู้เนี่ย ว่าฉันรักฉันชอบฉันหวงอะไร3สิ่งนั้นมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมครับ1คือตุ๊กตาตัวโปรด2ที่เห็นตรงกลางก็คือนาฬิกาเรือนสีทองฮะสายสีน้ำตาลนะครับเรือนนี้แล้วก็ล็อกเก็ตของพ่อ ทั้ง3อย่างเป็นสิ่งที่แตงโมรักสุดจิตสุดใจครับนะครับอย่างตุ๊กตาเนี่ยเป็นตุ๊กตาสีชมพูตุ๊กตาตัวนี้จะอยู่บนเตียงนอนเป็นตัวที่พ่อเธอซื้อให้ และคุณแตงโมจะกอดตลอดแล้วก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนได้กอดพ่อได้อยู่กับพ่อ ส่วนนาฬิกาเรือนที่คุณแตงโมรักนะครับแล้วก็ใส่ออกรายการนั้นรายการนี้บ่อยๆนะฮะถ้าคนสังเกตก็คือจะเป็น นาฬิกาที่มีสายสีน้ำตาลและตัวเรือนสีทองน่ะแบบที่เห็นในภาพนะครับและสุดท้ายคือล็อกเก็ต
ค่ะ
คุณฮิปโปยอมรับว่า นะฮะไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหนนะแต่รู้แค่ว่าเป็นล็อกเก็ตนะฮะที่น่าจะมีรูปพ่อกับรูปเธออยู่ นะครับคุณแตงโมเป็นคนหวงของมากถ้าจะเอาของไปต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งทั้งที่3อย่างนี้นะ คุณแตงโมฝากบอกให้เก็บไว้ให้ก็จะเก็บไว้แล้วจะมอบให้คุณแม่เนี่ยเก็บรักษาต่อไป
โมเป็นคนห่วงของ คือเขาเป็นคนแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งของของเขา เราจะเอาอะไรของเขาไปเราต้องแจ้งเขาก่อนหรือบอกเขาก่อนเพราะว่าจะมีของอะไรของเขาจุกจิกจุกจิกที่เขารักเขาห่วง